ธรรมชาติจ้า แซ่บหลายเด้อ วันนี้บรรยากาศดี อิหยังไก่ ไก่ ไก่ เอ้ย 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 รอด
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ จิตลิดน้อยมาแล้ว โอ้ย อยู่ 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 จิตลิดน้อยมาแล้วจ้า เฮ้ย เยอะ เยอะ ไป ไป ยืนกินบักนัดอยู่หน้าบ้านพ่อปู่กัน ลักของเขาแล้วยังมาถิ่มหลักฐานไว้อีกอยู่ <laughs> ลักสับปะรดนะคะ อยู่บ้านพี่บัว เก็บ เก็บไป เก็บไปแม่นั่น ไปแม่เขาใส่เกียร์ถอยก็เป็นบัดนี้ เอ้า โอ้ ไผมา โอ้ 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 เล่นรถเพิ่น
โค้งขึ้นไปก็จะมีบ้านช้าง ก็จะมีทางเลี้ยว แต่ว่าถ้าขึ้นไปสุดมันจะเป็นทางสุด มันจะมีทางเลี้ยวสามแยกที่สองเลี้ยว ถ้าสามแยกทางที่สามนี่จะเป็นทางที่แยกที่สองนี่ก็เลี้ยวซ้ายมา มันก็เป็นทาง ใช่ครับ
เพิ่นถามทาง
ก็มีอาบน้ำช้างก็มีสระการบินที่อยู่ข้างใต้ข้างล่าง
แม่ฟ้าใส โอ้ พุ้นอะ ยกมือดาวดาว เออ เอ้ย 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 อยากไปนะเขา เอ้ย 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 นั่น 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 สิดึงแม่ไปนำแม่ฟ้าใสเตยว่ะ ไป มาเร็ว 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 ติ้งลิด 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 จิตลิด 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 จิตลิดหน่อย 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 เจมาพอดีเลย มาแต่ร้อยบักนัดเขา เจ้าของบ้านเขามาแล้วพุ่น หืม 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 สิไปตื่นตะโพกเขาจุดโดนตาบ่ล่ะ พุ่น จุดป่งปังป่งปังอยู่พุ่น สิไปตื่นบ่เด็กน้อย เด็กน้อยจะกลัวไหม มาลุ้นกันนะคะ จะกลัวไหม เอ้า ดมหยังล่ะ นิ่งอยู่บัดนี้ ยืนกินกลางทางแท้เนาะ สบายใจเฉิบเลยพุ่น เออ กินหญ้ากับแม่เธอกินสับปะรดพุ่น อย่าเป็นกา เออ นั่น ดันโลดตาย เออ นั่น หืม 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 เฮ้ย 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 ตีลิดติด ตีลิดติด อันนี้เดินเชือกเดียวจ้า มื้อนี้บ่มีหมู่เลย เขาไปไสกันเบิดนี่ ไปแซนโดนตากันติ บ้านเฮาบ่ได้แซนโดนตานะ เจอ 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 ลาว ลาว ลาวจ้า บ้านพี่ปีลาว บ้านน้องใบเขาลาวเลย บ่ได้แซนโดนตา วันรวมญาตินะคะ วันแซนโดนตา เด็กน้อยบุกป่าอีกแล้ว เอาละ แม่แวะกินหญ้ายามใดตั้งนี่นอนเกียกยามนั้น <laughs> โอ้ย บุป่า ป่าแตกเบิด
ทางป่าให้
เอาไปปล่อยป่านี่คือสิหายแชมแล้วล่ะนี่ แนมบ่เห็นเลยนี่ มองไม่เห็นนะ ยังสิมาขี่รถนำแม่ติ ไปเลย ขึ้นบ่ได้ดอก ไป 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 เสียงเขาจุดตะโพกแล้ว โป้งปัง โป้งปังแล้ว ไปเลย จวดอย่างเดียว <laughs> แม่เบรกกินอีกแล้ว <laughs> มา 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 ฮิ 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 ดันไว้ ตาย ดันไว้ เออ ดันไว้ เอ้ย อยากมาขี่รถ <laughs> อยากขี่สกูตเตอร์นำแม่เต๋อ ขี่บ่ได้ ขี่บ่ได้ วันนี้เงียบมาก ไม่มีใครเดินเลย เดินหาเพื่อนก็ไม่เจอ เจอแต่แม่ฟ้าใส อีหล่าขี่บ่ได้ รถแม่ก็พังตันตัว อยากขี่สกูตเตอร์นำแม่ ป่วน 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 แต่สิแวะไปหยังนั่น แวะไปหยัง เออ ดันได้ ตาย ดันได้ เอา สิลงไปกินหญ้าติ สิลงไปกินหญ้าติ เอา เออ เด็กน้อยเป็นก้าวดึงหญ้ากินกับเขา โอ้ หญ้างาม ตรงนี้ตรงที่แม่ต่ายเคยมากินนะคะ หญ้าสวยมากเลย เฮ้ย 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 สิปีนรั้วเพิ่นติฮะ อย่าปีนรั้วเพิ่นนะ ดึงเอาลูก ดึงเอา เฮ้ย เฮ้ย หญ้าธรรมชาตินะคะ น้อยๆ ปาดหน้าปาดหลังอยู่นั่น โอ้ย สิลอดท้องเขา <laughs> อยากกลับแล้วเนาะ เออ ย่างวนอยู่นั่น นั่น แม่ก็อยากกินหญ้าอยู่ เอ้ย เอ้ย สายยางเพิ่นเด้อ แนมเห็นบ่ น้อยๆ ดึงสายยางเพิ่นได้ เออ หญ้างามคัก ไม่ได้แวะนานแล้วนะคะ ตรงนี้หญ้าสวยมากเลย ลาวเอา ลาวเอา เอ้ย ฟินแฮงแม่ต่าย ตายยืนกินแม่ ปุ้นน้อยๆ เพิ่นสิจกเอานำปากแม่ จะล้วงเอาในปากเขา นอนวะ แม่กินหญ้าอีหล่าก็นอนวะ เอ้ย เป็นตาแซ่บแต่แล้ว พวดพวด หญ้านี่งามแฮง พุ้น พุ้น น้อยๆ ขาเตะหญ้าไหมล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นก้าว เตะขวดขวดเลย ฮู้ความแท้ว่าอยู่ให้แม่กินหญ้าไหม อยู่นิ่งเลยนะคะ เออ ดึงหญ้าเข้าปาก พุ้น ขาน้อยเพิ่นเตะ เตะ เตะหญ้า พุ้น เห็นแม่เฮ็ดก็เฮ็ดตามแม่ พุ้น บวนน้อยเอ้ย กินแป๊บเดียวแปนเลยว่ะ แซ่บหลาย เป็นหญ้าธรรมชาติจ้า แซ่บหลายเด้อ วันนี้บรรยากาศดี อิหยังไก่ ไก่ ไก่ เอ้ย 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 ลอดท้องแล้ว ลอดท้องแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า มาเด้อ ขวัญใบข้าวกลับบ้านเนาะ กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก ฮิ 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 ตื่นไก่ พ่อเพิ่นผูกเชือกยาวเนี่ยไปลอดท้องแม่ได้ ยืนกินหญ้าอยู่ดีแล้วว่าไปลอดท้องเขา นี่แหละค่ะ อันที่ผูก เป็นหยังจังบ่อยากผูกเชือกยาวนะคะ ผูกยาวไม่ได้นะ ตัวเล็กวิ่งลอดท้องนะคะ วิ่งลอดใต้ท้องแล้วมันจะไปพันของขากันนะคะ ไปบ่ได้นะ บ้านแล้วจ้ะ จะถึงบ้านแล้วจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงพี่ปีฮ้องทัก เฮ้ย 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 ฟ้าวแฮง สิฮอดบ้านหลายแฮงแต่ฟ้าวติ เฮ้ย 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 มาแล้วจ้ะ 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 แล้วจ้ะ แล้วจ้ะ ติงลิงติง ติงลิงติง ฮึด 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 เฮ้ย เฮ้ย เออ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว พี่ปีเอ้ย หลามาฮอดแล้ว อย่าฮ้องเถาะ ถึงแล้ว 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 แม่เพิ่นว่า ถึงแล้ว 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ฮอดบ้านแล้วคือยืนนิ่งแต่ว่า ฮะ ถึงบ้านแล้วทำไมยืนนิ่งจังเลยเด็กน้อย เออ เก่ง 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 พู้นพี่กาแฟ เพิ่มพลังเลย มาถึงบ้าน กิจวัตรประจำวันนะคะ มาถึงบ้านต้องเพิ่มพลังก่อน ก่อนจะเข้าบ้าน กาแฟ กาแฟบ่ได้ไปในเขาอ้ายเอ้ย กาแฟบ่ได้ไปในเขาเอ้ย แต่ไปนำพี่ปีเด้อ เออ กาแฟถ้าไปนำพี่ปี เฝ้าพี่ปีนี่ล่ะ โอ้ย ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว ไปเข้าเต้าพี่อีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ย่างลอดท้องปัดเลยวะ <laughs> เดินลอดท้องพี่ปีมาเลย โอ้ เนาะ พุ้น คาแต่หยอกกันอยู่ ไปไปไป เข้าบ้าน เข้าบ้านจ้า โอ้โห โอ้โห ย่องย่องย่องไปล่ะ เข้าบ้านแล้วจ้า เข้าบ้านแล้ว ข้ามดีๆ ข้ามดีๆ ลูก ข้ามดีๆ เออ ป๊าด ไอศกรีม โดนัทจ้า หุ้ย มีเสียงพร้อม เขาอยากได้บ่ มีเสียงพร้อมอ่ะ เร็วๆ มาหาพี่เร็ว พุ้นพุ้นพุ้น ปะจังสี จังสี โดยมือใส่น้อง บัดยามน้องหาหาละหนีน้อง มาเร็ว พี่มิ่งมาหยังนี่ พี่มิ่งมาหยังนี่ เร็วๆ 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 โอ้ย ไปเฟียพ่ออยู่พุ้น มาหาพี่มิ่งพี่แหม่ ไปกวนเขาอีกแล้ว
ไอ้พี่มิ่งมาหา
เออ นั่น ว้าย เขามีของเล่นว่ะ เขามีของเล่นว่ะ
ไป ไป
ผ้าพันคอหัวเขา เขาคืออันบีบเป๊กๆ ได้ว่ะ ให้ไปบีบเบิ่ง ไปบีบเบิ่ง เสียงอิหยังมันดังอยู่หม่องใดน่ะ
ไก่น้อย เป็ดน้อย
เออ กำลังเห็น กำลังเห็นพี่ ไปหน้าคอก ไปหน้าคอก โอ้ จากแม่เล็กอเมริกา ขอบคุณค่ะ อู้ย สีแดงด้วย
ขอบคุณมากนะครับแม่เล็ก ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับผม กิจการอันใดที่แม่เล็กทำก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ สาธุ ขอบพระคุณครับ
ใส่พื้อเบิ่ง เอาไปลอง
สวยสวย
ไปลองให้พี่ปีเบิ่ง หันหน้ามาติล่ะ เออ
ของนอก ของนอก ของยี่ห้อ
โอ้ ของนอกจากแม่เล็ก โอ้ อเมริกา ว่าซั่น ใส่อีกผืนหนึ่ง
โอ้ สีถืกใจแม่ใหญ่สมเด็จ
เอ้ย สีแดงเนาะ
ป๊าด สวยน้ำบ่อาบ <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์ อุ้ย ถืกใจแม่สมคัก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ โอ้ สวยมากเลย แม่เล็กจากอเมริกานะคะ
ใจสวย ใจสวย
จ้าก่อนลูก จ้าสวยก่อน
เลี้ยงเลย เลี้ยงเลย หวาน
เอ๋ เอาสีชมพูมาลองเบิ่ง น้ำบ่อาบลองให้ครบสุสีเลย สวยมากนะคะ
หน้าหนาวก็หนาวตัว
เต้ามิ่งเอามาส่ง อุ้ย น้ำบ่อาบก็งามดอก คนงาม <laughs> มนอกลูก อย่า รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวได้ใส่แท้ บ่ต้องฟ้าว มัดอันนี้ให้ลูกก็สิบ่ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกก็สูงไปหน้า พ่อก็เตี้ยไปเรื่อย <laughs> สวยแบบไม่อาบน้ำนะคะ ว้าว สีชมพูอ่องต่องเลย รูปหัวใจ โอ้ สวยแท้ นางงาม ว้าว สวยมากเลย โอ้ เอ้ย เอ้ย ใจสวยเบิ้ง
ใจสวย
ใจสวย ถอนสายบัวสวยๆ อึติ โอ้ สวยมากเลยนะคะ สวยทั้งสองสีเลย ขอบคุณมากๆ นะคะ แม่เล็กที่รักและเอ็นดูครอบครัวพี่ปีนะคะ รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ แม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเลยจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า อาบน้ำไปเลาะแล้ว